สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ของครูนรา มหาชนครับ สำหรับมื้อนี้ผมนั่งกินข้าวอยู่แถวๆสวนจตุจักรครับ เป็นร้านอาหารที่เคยมากินประจำครับ อาหารเช้ามื้อนี้ก็ง่ายๆครับ เห็นบ่ครับปลาดุกทอดกรอบ ใบบักกูดก็กรอบแถมไข่ดาวนำอีก ปลาดุกยำได้ฮอดกระดูกครับ แน่นอนแซ่บอีหลีครับเช้านี้ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิพาทุกท่านนี่ ลองไปสำรวจเบิ่งครับ กรุงเทพนี่ มันมีหยังพัฒนาขึ้นแหน่ ตลอดระยะเวลาที่ผมบ่ได้อยู่ประมาณ2อาทิตย์ครับ เนาะ ก็สิพาไปเบิ่งนำกันครับ ข้าวก็อิ่มแล้วเอาไปพี่น้องไปนำกัน ผมก็ถือโอกาส มาเบิ่งหมอชิตครับ มาสำรวจเบิ่งแล้วก็มาขึ้นรถเมล์ อยู่หม้องนี้ครับ สำหรับผู้ใดสิมาใหม่นี่ก็ เขาจัดระเบียบใหม่เด้อครับเด้อการจอดรถรถเมล์ต่างๆไปสอบถามครับ สะดวกสบายกว่าเก่าครับผมว่านะ รถเมล์ที่ผมนั่ง มื้อนี้ก็สาย3ครับ เรื่องนั่งรถปรับอากาศเพราะว่าอากาศกรุงเทพมันก็ร้อนคือกันครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่พี้ล่ะครับ คิวรถเมล์หมอชิตพี้ล่ะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายของผมก็คือท่าพระจันทร์ครับ อันนี้ก็มาถึงตรงแยกที่ ไปหน้าสวนจตุจักรครับพี่น้อง สำหรับถนนแห่งนี้เป็นการเชื่อมต่อระหว่างถนนพหลโยธินกับวิภาวดีรังสิตครับ ถ้าแล่นออดลอดไปนี่ถ้าบ่เลี้ยวไสก็สิทะลุพู้นล่ะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สำหรับผมนั่นก็ เลี้ยวขวาหม้อง แยกสะพานควายครับ เพื่อที่จะไป ที่ท่าพระจันทร์ครับ ไปท่าพระจันทร์นั่นมันก็มีรถเมล์สาย ที่ฮอดก็สาย3นี่ล่ะครับที่ผมนั่ง นะครับเนาะ แล้วสายอื่นไปได้อยู่ครับแต่ว่าต้องไปต่อแถวๆเทเวศร์ เท่าที่ผมสังเกตเห็นตั้งแต่เช้าครับการเปลี่ยนแปลงนี่มีแน่นอนเริ่มต้นจาก ขนส่งหมอชิตครับ จอดส่งผู้โดยสารนี่เขาสิไปส่งข้างในเลยหม้องที่พักผู้โดยสารพู้นล่ะครับห้องติดแอร์พู้นล่ะ แล้วให้ผู้โดยสารลงครับแต่ก่อนมันบ่เป็นจั่งซั้นครับ แต่ก่อนนั้นจอดถิ้มไว้ข้างนอกก็ย่างไปเอง หลังจากนั้นสิขึ้นรถเมล์นี่ก็จั่งใดครับ รออยู่หั้นเลยย่างทะลุอาคารพักผู้โดยสารนั่นล่ะ หม้องซื้อตั๋วหม้องซื้อหยังล่ะครับอยู่หั้นเบิดแล้วก็ ย่างทะลุไปออกไปข้างนอกก็ ชั้นแรกก็เป็นที่จอดของแท็กซี่ เพื่อรับผู้โดยสาร เราบ่มักแท็กซี่เราก็ย่างไป ข้ามไปมันก็สิเป็น หม้องป้ายรถเมล์นะครับ เขาก็มารับข้างในเลยครับซุมื้อนี้ เนาะเป็นการสะดวกสบายแก่ประชาชน อันนี้ก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของ สถานีขนส่งหมอชิต2ครับ แล้วก็มีอีกหม้องหนึ่งครับ นั่งรถเมล์มาถึง แยกเกียรติกายสิเลี้ยวซ้ายไปแถวเทเวศร์ครับ จากเกียรติกายไปถึงเทเวศร์นั่นรู้สึกว่าการก่อสร้าง ครั้งที่แล้วผมมาก็เห็นอยู่ครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็บ่แล้วเสร็จครับ ก่อสร้าง ยิ่งใหญ่ครับสอง ฟาก ฝั่งทางก็ผู้ใดเอารถ ไปเองก็ระวังเด้อครับเด้อ ต้องหลีกเลี่ยงต้องรู้เส้นทางครับ ขนาดนั่งรถเมล์มานี่ก็ยัง เข้าซอยใดออกซอยใดหลบไปไสผมก็ยังงงอยู่ครับ นั่งรถเมล์มาจนถึงเป้าหมายแล้วครับ ต่อไปสิพา ลงเรือล่ะบัดนี้ ผมอยู่หน้าวัดโพธิ์ครับ นี่ก็คือตลาดท่าเตียนสมัยก่อนครับ เบิ่งการพัฒนาครับ แต่ก่อนท่าเรือท่าเตียนนี่สิ แคบๆนะครับ ท่าเรือก็เป็นไม้ผุๆอนุรักษ์ไว้ ซุมื้อนี้มีการพัฒนาแล้วครับใหญ่โตมโหฬารมาก เทียบเท่ากับ ท่าช้างพู้นล่ะครับ ใหญ่กว้างขวางครับพัฒนาขึ้นแล้วก็เฮ็ดใหม่ ลักษณะของ ท่าเรือนั่นก็ คล้ายๆกันครับ จุดแรกนั่น เราเข้าไปนั่นก็สิเป็น ที่พักผู้โดยสาร เรือสัญจรหรือเรือผ่าน ไปปากเกร็ดแหน่ไปสาทรแหน่นะครับ แล้วก็ย่างเข้ามาอีกครับ ผู้ใดสิข้ามไปวัดอรุณนั่นก็ ย่างเข้ามา เพื่อที่จะ ข้ามไปวัดอรุณก็มาจุดที่สองครับ อันนี้ที่ฉายเบิ่งคือจุดแรกครับอันนั้นสำหรับเรือผ่าน สำหรับเราสิไปวัดอรุณนั่นก็นี่ล่ะครับ ท่าเรือท่าเตียนนี่แหละครับ สำหรับมาเที่ยวนี้ผมก็บ่รอช้าครับ ก็ต้องพิสูจน์ท่าเรือใหม่ครับ ยิ่งใหญ่สวยงามอีหลีครับเนาะ มื้อนี้มันก็เป็นมื้อปกติบ่แม่นวันหยุดนักท่องเที่ยวอาจสิบ่หลายครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนมากแล้วประเทศจีนนี่หลายคักครับ เอาไปทดลองขึ้นเรือนำกันครับ สะดวกสบายกว่าเก่าหลายครับพี่น้องเนาะ ขึ้นมาในเรือก็ไม่พลาดที่จะชมบรรยากาศดีๆริมฝั่งเจ้าพระยานี่แหละครับ เห็นอยู่ไกลๆพู้นก็วัดอรุณครับ คือเป้าหมายต้องไปครับนะ นั่งอยู่บ่โดนก็เรือก็พาพวกเราผู้โดยสารที่อยู่ในเรือนี่ข้ามไปครับ ข้ามไปยังวัดอรุณครับ ท่าเตียนนั่นข้ามไปวัดอรุณเด้อครับเด้อ สำหรับท่าช้างนั่นก็ข้ามไปวัดระฆังครับ เห็นบ่ครับ ที่จริงเรือมันก็แล่นบ่โดนดอกครับเนาะ เนี่ยบรรยากาศริมเจ้าพระยาเป็นไงครับ สวยงามครับ ถ้าผู้ใดมานั่งเบิ่งยามมื้อแลงนี่ปัดโธ่ นักท่องเที่ยวแต่ละคนนั้นก็หาความสุขให้ตัวเองครับ เซลฟีรูปแหน่ถ่ายเอาแม่น้ำเจ้าพระยาหรือที่คิดว่าตัวเองเฮ็ดถ่ายไปแล้วมันสวยงามล่ะครับพี่น้อง เรือก็วิ่งมาเรื่อยๆครับเนาะ เป้าหมายก็คือวัดอรุณ วัดอรุณนั่นมันสิมีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่ครับ อยากไปเบิ่งเนาะ มาเที่ยวที่แล้วนี่ก็เคยมาแล้วเที่ยหนึ่งครับ แต่ว่าก็โดนแล้วเนาะ ลงคลิปไปก็บ่รู้ว่าพี่น้องได้เบิ่งหรือไม่นะครับ ก็ลักษณะท่าเรือก็ฝั่งวัดอรุณก็คือเก่าล่ะครับเนาะ เขาบ่ให้จอดหม้องหน้าวัดเลยครับ มันก็สิเป็นลักษณะท่าเรือนั่นก็สิเป็นถนนอยู่ข้างๆวัดอะครับ ถนนมันก็เป็นคล้ายๆกับซอยล่ะครับ จั่งสิไปทะลุหน้าวัดที่อยู่พู้นล่ะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามพู้นล่ะครับเนาะ อันนี้ก็คือสภาพบริเวณรอบๆของวัดอรุณราชวนารามครับ ถ้าเข้าไปนี่ถ้าผู้ใดเลี้ยวซ้ายก็เข้าไปได้ครับ สำหรับคนไทยเนี่ยเขาบ่เก็บเงินครับ แต่คนต่างชาติเนี่ยเขาเก็บเงินครับก็บ่รู้ว่าเท่าใดเนาะครับเนาะ ก็คือสิสมมาพาควรล่ะครับ ก็มาถึงแล้วครับ ต่างคนต่างขึ้นจากเรือครับ ถ้าผู้ใดสิไปฝั่งพระนครนี่ก็ลงมา มาลงเรือครับ มันสิเป็นลักษณะนี้สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับผมนั่นถ้าเข้าไปถ้าเลี้ยวซ้ายนี่เจอเลยครับ ก็จักรวัดแจ้ง แต่ผมเลือกสิเดินทะลุซอยไปครับ เพื่อไปที่หน้าวัด เพื่อไปดูของบางอย่าง อันนี้แหละครับ ชุดไหมต่างๆที่รายรอบอยู่แถวๆหน้าวัด ก็คือชุดไหมไว้เพื่อเช่า มาเที่ยวที่แล้วนี่ผมได้ถ่ายครับ ผมก็คิดว่าเขาเช่าไปรำแก้บนหรือถวายอิหยังอยู่พระปรางวัดอรุณนี่ถ่ายเต็มอยู่ครับ ต่างชาติก็มี ไทยก็มี ไปถามเบิ่งที่ไหนได้ครับ เขาไปถ่ายโชว์ครับ เอามาเช่าชุดสวยๆจากนี่ล่ะครับ ภายในนั้นก็มีสิ่งก่อสร้างอยู่ตลอดครับวัดอรุณเนี่ยนะ การเดินไปบางแห่งเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงนะ มาถึงแล้วผมก็ย่างมาเรื่อยๆ พญายักษ์ คลิปที่แล้วข้าพาไปเบิ่งแล้วนะครับเนาะ คลิปนี้ก็รวบรัดเข้าไปเบิ่งซะ ภายในพระปรางวัดอรุณเนี่ยมันมีหยังแหน่ครับ ผมก็งึดเด้ครับ คนสมัยก่อนสร้างได้จั่งใด พระปรางบักใหญ่ มันบ่แม่นพระปรางอันเดียวครับ บ่แม่นใหญ่ๆอันเดียวครับ รอบข้างรอบเอวรอบพระปรางนี่ ยังมีพระปรางน้อยๆอีกหลายครับ นักท่องเที่ยวพู้นล่ะครับ ย่างครับ ย่างขึ้นไป มีบันไดย่าง แต่ว่าการย่างลักษณะนี้ มันบ่คือเจดีย์อยู่วัดหนองแวงขอนแก่นเดะครับ อยู่วัดหนองแวงก็ต้องย่างขึ้นข้างเทิงแล้วก็ขึ้นไป แต่สำหรับหม้องนี้ย่างอ้อมครับ เคยเห็นบ่ครับบันไดขึ้นนี่แล้วก็ย่างอ้อมคือจั่งย่างอ้อมขึ้นปีนเขานี่แหมครับ พวกถ่ายเซลฟีพวกนั้นมาก่อนก็ถ่ายไปก็สวยๆนี่ก็คือสิมีพวกที่ใส่ชุดไทยมานะครับ นี่มันเช้าอยู่ครับ ใส่ชุดไทยมาถ่ายครับ เห็นบ่ครับ วิจิตรพิสดารหรูหรา มนุษย์สมัยก่อนเก่งครับ ยกได้จั่งใด รถเครนก็บ่มี คิดในใจ การสร้างของเขาเนี่ย โอ้ สุดยอดครับ ทนทานถาวรครับ สำหรับการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมของกรุงเทพเท่าที่ผมสังเกตเห็นมื้อนี้ก็คือ อันดับแรกก็คือขนส่งหมอชิต 2ครับ อันที่สองก็คือถนนเส้นจากแยกเกียกกายมาถึงเทเวศร์ครับ ตลาดเทเวศร์ อันที่สามสุดท้ายก็คือการก่อสร้างที่ใหญ่โตและสวยงามของท่าเรือท่าเตียนครับพี่น้อง